กรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2325 ถึงปัจจุบัน หลังจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงย้ายราชธานีมายังกรุงธนบุรี และในปีพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงย้ายพระราชวังหลวงมายังฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ขยายราชธานีไปทางตะวันออก ตั้งนามราชธานีใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร งานพุทธศิลป์ในช่วงแรกมีลักษณะสืบทอดมาจากงานพุทธศิลป์สมัยอยุธยาตอนปลาย เช่น อุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วิหารวัดสุทัศน์ วิหารวัดพระเชตุพน ในสมัยรัชกาลที่ 3 กรุงรัตนโกสินทร์มีความเจริญมั่งคั่ง ค้าขายกับนานาประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีน รูปแบบศิลปกรรมมีลักษณะผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะจีน หรือเรียกว่าเป็นศิลปะพระราชนิยม มีตัวอย่างสำคัญ เช่น อุโบสถวัดสุทัศน์ อุโบสถวัดเทพธิดา อุโบสถวัดกัลยาณมิตร วิหารพระนอนวัดพระเชตุพน ในช่วงรัชกาลที่ 4-5 กรุงรัตนโกสินทร์เผชิญกับกระแสการล่าอาณานิคม จากประเทศตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูปประเทศให้ทันสมัย ทรงประกาศให้มีการเลิกทาส ปรับปรุงระบบราชการ รูปแบบการผลิตและการค้า มีการผลิตข้าวในปริมาณมาก เกิดชุมทางการค้ากระจายไปตามท้องถิ่นภาคกลาง มีพ่อค้าคนจีนตั้งย่านการค้าตามชุมทางลำน้ำ เกิดการแต่งงานดองญาติผสมกลมกลืนระหว่างผู้คนต่างเชื้อชาติ คนไทย คนลาว คนแขก คนจีน รูปแบบศิลปกรรมมีลักษณะผสมผสานกับศิลปะไทย ตะวันตก จีน ตัวอย่างอาคารที่ผสมผสานศิลปะตะวันตก เช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน ในพระราชวังบางปะอิน ส่วนตัวอย่างอาคารที่ผสมผสานศิลปะจีน เช่น พระที่นั่งเวหาจำรูนในพระราชวังบางปะอิน ศาลเจ้าพ่อเสือ ถนนตะนาว ตัวอย่างพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลศิลปะจีน เช่น พระกริ่งปาวเรศในรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาที่มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปจีน หรือพระสังกัจจายที่เป็นพระอรหันต์1 ใน 80 พระอสีติมหาสาวก ตัวอย่างพระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ที่เป็นพระพุทธรูปบูชาได้แก่ พระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้นพระรัตนะ พระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงจีวรลายดอกพิกุล พระสังกัจจายทรงจีวรลายดอกพิกุล พระกริ่งปวเรศ พระแก้วมรกตในพิธี 25 พุทธศตวรรษ พระพุทธรูปลีลาโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรี พระพุทธชินราชในรัชกาลที่ 9 พระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ในด้านประวัติศาสตร์ศิลป์พระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์แบ่งโดยสังเขปได้เป็น3ช่วง 1. พระพุทธรูปรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระรัตนะ มีรูปแบบศิลปกรรมสืบทอดจากสมัยอยุธยาตอนปลาย กำหนดอายุช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 ตรงกับรัชกาลที่ 1 ถึง 3 นิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ พระพักตร์สงบนิ่ง แสดงปางมารวิชัย และปางประทานอภัย ตัวอย่างสำคัญ เช่น พระพุทธรูปปางประทานอภัยในอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม 2. พระพุทธรูปทรงจีวร ลายดอกพิกุล มีรูปแบบศิลปกรรมสืบต่อจากช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น กำหนดอายุช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่ 24 ถึงครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 25 ตรงกับรัชกาลที่ 3 ถึง 5 นิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปครองจีวรลายดอกพิกุล บางองค์ไม่ทรงเครื่อง นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปกลุ่มเฉพาะ เช่น พระนิรันตราย พระสังกัจจาย พระกริ่งปาวเรศ 3. พระพุทธรูปสมัยหลังรัชกาลที่ 5 มีรูปแบบศิลปกรรมหลากหลาย สร้างโดยมีรูปแบบตามแต่ความนิยมเฉพาะเหตุการณ์ กำหนดอายุนับจากกลางพุทธศตวรรษที่ 25 จนถึงปัจจุบัน นิยมสร้างพระพุทธรูปเลียนแบบอดีตที่เห็นว่าเป็นพระพุทธรูปทรงคุณค่า เช่น พระพุทธชินวราช พระแก้วมรกต พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปลีลา ทั้งนี้ในช่วงรัชกาลที่ 6 ยังเกิดโรงหล่อพระพุทธรูป และย่านจำหน่ายพระพุทธรูป ทำให้เกิดความนิยมสะสมพระพุทธรูปโบราณวัตถุ รวมถึงมีการสร้างพระพุทธรูปเลียนอย่างอดีตที่สืบเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน พระพุทธรูปที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ มีพระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ทั้ง3แบบ 1. ตัวอย่างพระพุทธรูปรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระรัตนะ ได้แก่ พระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย 2. ตัวอย่างพระพุทธรูปทรงจีวรลายดอกพิกุล ได้แก่ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ทรงจีวรลายดอกพิกุล พระสังกัจจายทรงจีวรลายดอกพิกุล พระกริ่งปาวเรศ 3. ตัวอย่างพระพุทธรูปหลังรัชกาลที่ 5 ได้แก่ พระแก้วมรกตในพิธี 25 พุทธศตวรรษ พระพุทธรูปลีลาโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรี พระพุทธชินราชในรัชกาลที่ 9 พระพุทธสิหิงค์ในรัชกาลที่ 9
อันชาติใด ไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบราน รหาผลไม่ณชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา